ก็เขารู้อยู่แล้วมันมาแบบนี้ ผมนึกฟันธงไง พระมหากษัตริย์รอดแน่นอนราชวงศ์จักรีรอดแน่นอนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนรอดแน่นอน นะครับการถวายคืนพระราชอำนาจ ทำได้ไหมไม่ต้องทำเพราะอะไรมีพระราชอำนาจอยู่แล้วอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นการเสนอความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายอยู่ในฝ่ายเดียวกันนะ ปรากฏการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะครับเราคงเห็นสถานการณ์ทางการเมืองเชิงปรากฏการณ์ การเคลื่อนไหวทางการเมือง กลุ่มที่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์และกลุ่มที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ดิฉันไม่เถียงค่ะแต่พระพุทธเจ้าบอกให้บูชาพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์พระเจ้าจักรพรรดิที่ครองได้ทั้งสี่ทวีปไม่ได้มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยิงโง่ อย่าคิดมาตีฝีปากในด้านพระพุทธศาสนากับฉันเพราะฉันก็เป็นเอกไม่รองใครเหมือนกัน อย่าคิดมาถกบาลีตีพระไตรปิฎกกับฉันอีขี้ครอก ความรู้แค่นิดเดียวกล้าเอามาสอน
ค่ะและนั่นนะคะก็เป็น บรรยากาศนะคะของการปราศัยโดยผู้ชุมนุมนะคะ
โถ มีหน้าหลังโง่เพราะเป็นญาติกับไอ้สุวิทย์
ตอนนี้นะคะผู้ชุมนุม หลายคนนะคะก็ได้มาเดินทางมาถึงที่ห้าแยกลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้านขวาเวทียังว่างอยู่ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรี นะครับ ดูพี่น้องประชาชนนะครับที่มานะครับออกมาเชิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และปกป้องพระมหากษัตริย์
ครับพี่น้อง
นะครับ ผมว่า
ให้คนทั่วโลก
น่าจะมีประมาณ 30,000 ถึง 40,000 คนนะครับผม
เหลืองทั้งจังหวัดชลบุรี
นี่ครับ
เหลืองทั้งจังหวัด ทรงพระเจริญ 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 จะอยู่อย่างจงรัก จะอยู่อย่างจงรัก จะตายแบบภักดี เราจะร่วมกันเดินทางบอกคนที่ไม่จงรักภักดีว่าให้คุณไปอยู่ในป่าเสีย เดินมาเลยครับพี่น้องครับอย่าให้พื้นที่ว่างนะครับ
ณตอนนี้นะครับ
เรากำลังถ่ายทอดสดทางโดรนนะครับ
พี่น้องประชาชนยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
โดรนอยู่เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่
ตอนนี้ปลายแถวนะครับ
พี่น้องเดินทางมาด้านซ้ายมือของท่านครับของเวที
ยังไม่เข้ามาเลยนะครับ แต่พื้นที่เต็มไปหมดแล้วนะครับ
ซ้ายมือครับ
ปลายแถวยังไม่เข้ามาเลยนะครับ
ของท่าน
ปลายแถวยังอยู่ด้านนู้นอยู่ไกลๆนู้นเลยครับ
นะครับ
นู่นเลยครับตอนนี้กำลังทยอยเดินเข้ามานะครับที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับนี่คือการออกมาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดชีพที่เรายังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้บอกให้รู้ว่าประเทศไทย เรายังต้องการ
เราคงได้เห็นเชิงปรากฏการณ์ทั้งสองฝ่าย นะครับที่ผ่านมาผมเคยเรียนไว้นะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามพลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป ไม่ถอยเพื่อรุก ไม่ถอยทางยุทธศาสตร์แล้วรุกทางยุทธวิธีนะครับแล้วนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเอง และช่วงสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 ไปเอาพรรคพวกของตัวเองมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ ไม่ทำการปฏิรูปประเทศไปตั้งกรรมการปฏิรูปประเทศโดยไม่ตั้งสภาปฏิรูปประเทศ เอาแต่พวกตนเองสิ่งที่ตามมาความเดือดร้อนจะไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ก่อนหน้านี้ผมเคยเรียนย้ำ นะครับว่าการนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป ไม่มีระเบิดก็ให้เขาไม่มีปืนก็ให้เขาไม่มีขีปนาวุธก็ให้เขา จะถูกเข้าสู่กระบวนการล่อเร่งล้ม และไม่ใช่ล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์จะล้มถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย วันนี้คงได้เห็นเชิงประจักษ์ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติโดยไม่หวังผลตอบแทนที่เรียกตัวเองว่านายอิน โดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่าทำความดีเพื่อความดี นะครับเขาจึงคิด ว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ที่เป็นปัจจุบันนี้ จะต้องมีปัญหาแบบนี้ เพราะพลเอกประยุทธ์ดันทุลังพร้อมกับพวกดันทุลังนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป นะครับ จึงมีการขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ2หมวด หมวด1และหมวด2เพราะรู้ว่าประเทศจะเป็นอย่างนี้เพราะรู้ว่า จะ มีคนเรียกร้องนะครับให้มีการถวายคืนพระราชอำนาจเพราะก่อนหน้านั้นกว่า10ปีที่ผ่านมาก็มีการเรียกร้องให้มีการถวายคืนพระราชอำนาจ เกิดขึ้น มีการโจมตีมาตรา 7 ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 จะไม่เหมาะสมไม่ใช้พระมหากษัตริย์ไม่ควรใช้ใช้ไม่ถูกต้องใช้ไม่ได้นะพระมหากษัตริย์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีกันไม่มากหรอกมีไม่กี่คน นะครับก็ได้เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นไปหมวด1และหมวด2วันนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกโจมตีอย่างที่ผมเรียนไว้ และกลุ่มคนกลุ่มนี้ใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ดสั่งการมาจากดูไบ เปิดพรรคการเมืองของเขา2พรรคการเมือง นะครับ ทัพหนึ่งเป็นทัพหน้าปลุกวัยรุ่นใช้หลักทฤษฎีเรดการ์ด ทำร้ายทำลายไม่เฉพาะทำลายรัฐบาลแต่ทำลายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อีกกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มคนวัยกลางคนถึงคนมีอายุ ก็เดินสายตามต่างจังหวัดพยายามจะรวมคนเข้ากรุงเทพมหานครให้มากที่สุด นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำและทำมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา โชคดี นะฮะ ที่มีคนคิดการสิ่งเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าไว้แล้วมันจะเกิดการอย่างนี้ เพราะความดันทุลัง ยึดแล้วต้องเป็นเอง นะ วาทกรรมมองการเมืองเท่าตามองเห็นได้เป็นแต่จะสร้างความเดือดร้อน นะครับ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น หมอวรงค์ ซึ่งเป็นคนเก่งนะฮะทำโครงการเกี่ยวกับจำนำข้าวจนยิ่งลักษณ์ถูกดำเนินคดีแล้วหนี ไปอยู่ต่างประเทศจนถึงปัจจุบัน ก็โพสต์ข้อความว่าสถานการณ์ทางการเมืองมีปัญหาโน่นนี่นั่นสุดท้ายก็บอกวิธีหนึ่งจะแก้ได้ก็คือว่า ต้องถวายคืนพระราชอำนาจเป็นการชั่วคราว พี่ศรีสุวรรณจรรยาก็บอกการถวายคืนพระอำนาจเป็นการชั่วคราวเป็นการ ดึงฟ้าลงมาต่ำ นะก็เป็นวาทกรรมที่สองฝ่ายสองท่านก็เอามาพูดกัน ก่อนหน้านี้ก็มีคุณสนธิบอกว่าจะต้องมีการยึดอำนาจแล้วก็ถวายคืนพระราชอำนาจ นะครับผมขออนุญาตอธิบายอีกครั้งนะผมอธิบายอาจจะไม่ชัดเจนขออนุญาตอธิบายให้คนที่ไม่มีความรู้หรืออาจจะมารู้ทีหลัง นะครับ สำหรับหุ้นส่วนคงรู้อยู่แล้วนะครับ เรียนให้ทราบนะครับ ไม่ต้องถวายคืนพระอำนาจ ไม่ต้องมาดึงฟ้าลงต่ำ ไม่ใช่วาทกรรมอะไรทั้งนั้น นะครับ ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่แก้โดยประชาชนไม่ใช่แก้โดยสถาบันพระมหากษัตริย์นะอย่าเข้าใจผิดนะแก้โดยประชาชน ผมคือหนึ่งในนั้นที่แก้ นะครับหลังจากที่มีการลงประชามติมาแล้วเป็นคนเสนอ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับสองหมวดนี้ ไปให้พลเอกประยุทธ์ไปให้คุณมีชัยฤชุพันธ์ ว่าจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะสถานการณ์บ้านเมือง ที่ร่างรัฐธรรมนูญที่คุณมีชัยทำตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ของประเทศได้ สถานการณ์จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีการเรียกร้องให้มีการใช้พระราชอำนาจแบบนี้ เรียกร้องให้มีการถวายคืนอำนาจแบบนี้ และจะต้องมีวาทกรรมดึงฟ้าลงต่ำและจะต้องมีวาทกรรมพระมหากษัตริย์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ทั้งที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ได้เคยมีการห้าม ให้พระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองแม้แต่มาตราเดียว200 กว่าปีไม่เคยมี เปลี่ยนการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ก็ไม่เคยมี จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เวลาเกิดวิกฤตพระมหากษัตริย์ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองทุกครั้งไป สังเกตให้ดี เหตุการณ์ 14 ตุลาเหตุการณ์ 6 ตุลา การเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีที่มาจากองคมนตรีเกือบทุกครั้ง นะครับ ในการปกครองในรูปแบบอื่น ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นราชาไม่ว่าจะเป็นราชาธิปไตย ไม่ว่า จะเป็นสังคมนิยม นะครับหรือสาธารณรัฐอะไรก็แล้วแต่ นะสี่หลักการปกครองเนี่ยนะครับ ก็พระมหากษัตริย์ก็เป็นประมุขของรัฐ ในสหรัฐอเมริกายกตัวอย่างเช่นทรัมป์ก็เป็นประมุขของรัฐ ในจีนก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นประมุขของรัฐในรัสเซีย นะวลาดิเมียร์ปูติน ก็เป็นประมุขของรัฐ นะฮะ ใน อิหร่าน ในซาอุดิอาระเบียก็มีทั้งประธานาธิบดีทั้งประมุขทั้งประธานาธิบดีแล้วก็พระมหากษัตริย์ อยู่ที่การปกครอง และไม่มีประเทศไหนในโลกนะมีประเทศไทยในโลกแห่งเดียว ที่มีวาทกรรมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตั้งแต่ปี 2520 ที่บอกว่าดึงฟ้าลงต่ำโหนเจ้า นะครับวาทกรรมห้ามพระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะมีวาทกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นชุดวาทกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมา จากอดีตตราบจนถึงปัจจุบัน นะบางคนไม่รู้ก็เอาไปใช้นะแล้วก็ไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญนะผมไม่ได้กล่าวหาท่านไหนนะแต่ผมเรียกว่าต้องไปอ่านรัฐธรรมนูญให้ดี ในรัฐธรรมนูญ ได้ระบุชัดเจนนะ เรื่องการใช้พระราชอำนาจ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในหมวด1และหมวด2ผมใบ้ให้ ท่านที่เก่งๆกฎหมาย ไปอ่านรัฐธรรมนูญหน่อย มีอยู่2หมวด ที่ใช้โดยเฉพาะเลย นะฮะ เพราะอะไร ทำไมต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเพราะรู้ว่าจะมีคนเลวๆมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ รู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะนำพาประเทศมาถึงจุดนี้ เขาจึงเตรียมการป้องกันไม่หมดรู้ว่ามันถึงจุดนี้ เขารู้แล้วเขาพยายามทำทุกอย่างแล้วป้องกันเขาเรียกว่าถ้าเป็นน้ำมันก็น้ำมันก็เรียกมอเตอร์ไซค์ก็ ก๊อกสำรอง reserve เตรียมพร้อมไม่ใช้ก็ได้ใช้ก็ได้น้ำมันพอก็ไม่ต้องใช้ น้ำมันจะหมดก็ใช้ก็เพียงพอที่สามารถที่จะนำพาประเทศนี้เข้าสู่เป้าหมายได้ นะครับนักยุทธศาสตร์การเมืองของชาติเขาเตรียมการเรื่องนี้ไว้หมด นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่า ไม่ต้องถวายคืนพระราชอำนาจเหมือนข้อเรียกร้องในอดีตอีกต่อไป ไม่ต้องถวายคืน นะครับมีพระราชอำนาจอยู่แล้ว อยู่ที่พระราชวินิจฉัยของพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของรัฐเหมือนกับอะไรเหมือนทรัมป์เหมือนสีจิ้นผิงเหมือนวลาดาเมียร์ปูติน ของรัสเซีย จะใช้เมื่อไหร่ก็อยู่ที่ประมุขของรัฐจำเป็นต้องใช้ไหม ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทำอะไรพระราชทานอภัยโทษ เป็นพระราชอำนาจของใครของพระมหากษัตริย์ ถามว่า คนที่ต้องคดีเกี่ยวกับเรื่องการเมืองได้รับผลประโยชน์เกี่ยวกับการพระราชทานอภัยโทษไหม ได้รับผลประโยชน์หมดล่าสุดณัฐวุฒิใสยเกื้อ นะครับจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้แกนนำกลุ่มเสื้อแดงก็ได้ ถามว่าคดีที่พวกเขาโดนเป็นคดีทางการเมืองใช่ไหมใช่งั้นหมายความว่าพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเพราะไม่มีรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายฉบับไหนห้ามพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองอะไรที่มันเป็นประโยชน์ของพวกเขาเขาบอกว่าโอ้พระมหากษัตริย์ดีอะไรที่บอกว่าใช้ไม่ได้ที่จะเป็นผลลบกับพวกเขาที่ใช้ขึ้นมาพวกเขาเสียผลประโยชน์ก็บอกไม่ดีพวกเขาต้องเป็นแกนนำพวกเขาต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ภารกิจของพลเอกประยุทธ์หมดแล้วยังไม่หมด ยังไม่หมด นะครับ สิ่งเหล่านี้ผมต้องเรียนให้หุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจนะ หุ้นส่วนเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วล่ะ ผมอธิบายหลายรอบแล้วแต่คนไม่เข้าใจ นะไม่มองการเมืองแบบลึกซึ้งไม่อ่านรัฐธรรมนูญอย่างลึกซึ้ง มองแค่ผ่านๆพอมองผ่านๆก็อ่านไม่ออกว่าแต่ละมาตราเขาเขียนซ่อนอะไรบ้างตีความอะไรไว้บ้าง นะครับไปอ่านดู นะ ใครที่ไม่เข้าใจลองไปอ่านดูไปศึกษาดู คนที่เขาเตรียมพร้อมเขาเตรียมพร้อมไม่ล่วงหน้าและตอนนี้มันกำลังดำเนินเดินไปตามเป้าหมายก็เขารู้อยู่แล้วมันมาแบบนี้ ผมนึกฟันธงไง พระมหากษัตริย์รอดแน่นอนราชวงศ์จักรีรอดแน่นอนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนรอดแน่นอน นะครับการถวายคืนพระราชอำนาจ ทำได้ไหมไม่ต้องทำเพราะอะไรมีพระราชอำนาจอยู่แล้วอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัย นะ ใจเย็นๆนะฮะหุ้นส่วนก็อธิบายให้เข้าใจนะผมไม่ได้กล่าวหาใครนะว่าคนนั้นดีคนนี้ดีคนนี้ชอบไม่ชอบคนนี้ทำถูกไม่ถูกนะผมเรียนให้ทราบว่ามันมีอยู่แล้ว สรุปง่ายๆเจตนาผมก็บอกมีอยู่แล้ว นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากใจเย็นๆอะไรจะเป็นตัวกำหนดสถานการณ์ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นสถานการณ์นะ สถานการณ์ จะเป็นตัวกำหนดเวลาเวลาจะเป็นตัวกำหนดสถานการณ์ รู้จักแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์ของรัฐารู้จักคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา จงรู้ซึ้งคำว่า ราชาธิปไตยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ในรอบปีพุทธศักราช 2563 นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ